สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนค่ำๆดึกๆเนาะค่ะคุณผู้ชม จินตนา Channel เหมือนเดิมค่ะ เป็นจังไดเนาะค่ะมื้อนี้ฮานอยค่ะ จินตนาจะนำแนวทางฮานอยของพ่อเสริฐลงให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะ แนวทางฮานอยมื้อวันที่สิบเก้าอ่าฮานอยเข้าทุกนอยนะคะคุณผู้ชมสี่นอยเข้าเต็มๆเลยค่ะ ทั้งตัวจับคู่ให้แล้วก็ อ่าตัวที่หลักหน่วยเด่นนะคะหลักเด่นค่ะคุณผู้ชม <coughs> ตัวเด่นก็เข้าทุกตัวเลยค่ะ เข้าทุกน้อยค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้อ่าฮานอยของพ่อเสริฐเข้าดีดีละค่ะ ลาวสตาร์เพิ่นกับเข้าค่ะทุกคุณผู้ชม จินตนาก็เลยจะนำแนวทางของพ่อเสริฐเหมือนเดิมค่ะ พ่อเสริฐให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะคะ เป็นฮานอยมัดรวมค่ะ มัดรวมสี่นอยค่ะคุณผู้ชม อ่า เมื่อห้าน้อยเขาดีกะบ่อยากให้คุณผู้ชมพลาดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะไม่อยากให้พลาดโอกาสดีๆค่ะซ้ำซ้ำห้าน้อยเขาค่ะคุณผู้ชม อาทิตย์นี้เขาตลอดเลยค่ะบ่มีมือเว้นนะคะ แล้วก็ลาวสตาร์ก็บ่ก็บ่หลุดค่ะคุณผู้ชมนะบ่มีมือหลุดเลยค่ะอ่าช่วงนี้ก็เป็นโอกาสดีๆเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะที่ได้เข้ามาเบิ่งค่ะ กดติดตามช่องจินตนา Channel ไว้เด้อค่ะคุณผู้ชม จะได้เห็นตัวเลขแนวทางค่ะลาวสตาร์และฮานอยของพ่อเสริฐค่ะ แต่ลาวพัฒนาบ่ทันได้เข้าเนาะค่ะคุณผู้ชมอ่าของวันที่สิบแปดที่ผ่านมาก็ไม่เข้าค่ะ รอดูวันที่ยี่สิบว่าเพิ่นสิเข้าบ่เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเพราะว่าหลุดมาแล้วค่ะ ส่วนฮานอยกับลาวสตาร์โอ้ยคุณผู้ชม ว่ามันเขาตอกแตกค่ะ แตกทุกมุมค่ะคุณผู้ชม ไปมุมใดก็แตกค่ะ เป็นตาสะอ่อนเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะคันเป็นจั่งซี้เนาะค่ะก็เป็นตาม่วนตาซื่นเป็นตาอ่าจั่งใดล่ะอ่ามันม่วนไหมค่ะคุณผู้ชมเนาะเห็นเลขเข้าแบบนี้นะบ่เป็นตาพลาดเนาะค่ะอ่าจะได้เห็นตัวเลขแนวทางคันผ้ามวลผ้าซื่นแบบนี้ก็เป็นตาเดินต่อเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะบ่ว่าผู้ใดล่ะเอาค่ะ ขอขอบคุณพ่อเสริฐหลายๆเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันค่ะอ่าแม่ๆป้าๆเพิ่นติดตามอยู่ตลอดเนาะค่ะมื้อใดจินตนาบ่ลงหรือว่าลงช้าไป เพิ่นก็จะโทรมาถามเนาะค่ะน่ารักน่ารักค่ะคุณแม่ แต่ไม่ได้ถามว่าคุณแม่อยู่จังหวัดอะไรค่ะ แต่ว่าเห็นโทรตลอดเลยค่ะ เหมือนกับติดตามพ่อเสริฐอยู่ตลอดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอยและลาวสตาร์ค่ะคุณผู้ชม คงได้วันละนิดละหน่อยก็คงดีอะนะคะ อ่า คุณแม่ก็เลยติดตามอยู่ ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เขาติดตามเบิ่งค่ะ โอ้ย มื้อนี้ลมแห้งๆค่ะคุณผู้ชม ลมแรงมากข้างนอกค่ะ ฝุ่นเข้าเต็มบ้านเลย อัน ลมหนาร้อนแบบนี้น่า น่าคิดอยู่ค่ะคุณผู้ชมเนาะ บ้านเก่าๆเนี่ย ย้านไปนำลมค่ะ แต่ก็ขอให้คุณผู้ชมปลอดภัยเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เอาค่ะ อ่า ลาวสตาร์กับเข่าห้าน้อยจะเป็นจังใดมื้ออื่น เพราะว่าห้าน้อยมื้อนี้แตกเบิดทุกน้อยค่ะ แล้วก็ตัวจับคู่ให้กับเข่าค่ะคุณผู้ชม นะติดตามไว้เด้อค่ะ จินตนา Channel จะได้เห็นแนวทางทุกแนวทางของพ่อเสริฐค่ะ บ่ว่าจะเป็นลาวสตาร์ห้าน้อย ลาวพัฒนา แล้วก็ออมสินค่ะ ออมสินยังบ่มาเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าพ่อคงยังบ่ทันได้ปล่อยออมสินออกมาเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเฮ็ดแต่ลาวสตาร์ ลาวพัฒนาห้าน้อยให้คุณผู้ชมอยู่ค่ะ รัฐบาลไทยลงไปแล้วค่ะ คลิปที่แล้วนะคะ หมู่ หมู่บ้านค่ะคุณผู้ชม วันที่สิบเก้านะคะ จินตนาลงให้แล้วค่ะ เอ้ย วันที่สิบแปดค่ะคุณผู้ชม จินตนาลงให้แล้วค่ะ ไอ้รัฐบาลไทยของพ่อเสริฐค่ะ คุณผู้ชมจะได้ไปหยิบไปจับ สลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ค่ะ จะได้ได้ซื้อท่านเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ว่ามันรอไก่มือมาแล้วมันหาซื้อยากค่ะ เลขที่เฮามักเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ เลขที่เฮาเห็นว่ามันแม่นเราไปตรงกันกับคุณผู้ชมมีอยู่ในใจเนาะค่ะเนาะ ก็อยากให้คุณผู้ชมได้หาซื้อท่านค่ะ ก็ลงให้แล้วค่ะ แต่ฮานอยกับลาวสตาร์ก็ลงทุกวันค่ะคุณผู้ชม อ่า มื้อนี้วันที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะคุณผู้ชม จินตนาจะฝากลงให้ก่อน เพราะว่า อ่า เผื่อบางทีอาจจะเป็นไข้บ้างเนาะค่ะ ตื่นมารู้สึกบ่ค่อยนั่นปานใดเนาะค่ะ มื้อนี้แสบๆตาเหมือนอาการค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขกันเลยค่ะ ค่ะ พ่อให้เด่นเจ็ด รองสามกันเก้าค่ะ รูดเก้ากับเจ็ด เฉพาะกิจให้ ค่ะ คุณผู้ชมคะ ฮานอยมัดรวมค่ะ ฮานอยมัดรวมของพ่อเสริฐ ให้ เด่นเจ็ดรองสามกันเก้าค่ะ รูดที่เก้ากับเจ็ดนะคะ รูดที่เก้าและเจ็ด แล้วก็เฉพาะกิจให้มาเจ็ดกับสาม พิเศษให้แปดและสอง ปกติให้ห้ากับสองค่ะ วี ไอ พี เก้ากับศูนย์ค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็ จับตัวกับคู่ให้สองตัว คู่สองตัว สองสอง แปดแปด ศูนย์เก้า เก้าเก้า เจ็ดเก้า ห้าเจ็ด สี่เจ็ด หกเจ็ด เจ็ดเจ็ด แปดสอง สองสาม หนึ่งสาม สามสาม สี่สาม ห้าสาม สอง ห้า สี่ห้า ห้าห้า สามเจ็ด สี่สี่ และสามสี่ค่ะ คุณผู้ชม วันนี้ดูเยอะนะคะ จินตนายังดูเยอะอยู่ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่านอยรวมค่ะ คุณผู้ชม มัดรวมค่ะ ให้คุณผู้ชมดูตัวเฉพาะกิจมีเจ็ดกับสามนะคะก็ให้จับหลักเจ็ดกับสามนะคะคุณผู้ชมมีสามกับเจ็ดนะคะ แล้วก็พิเศษนะคะมีแปดกับสองคุณผู้ชมกับเบิงแต่หลักแปดกับสองค่ะมันจะได้ดูน้อยลงค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นนอยมัดรวมเนาะค่ะ นอยมัดรวมของพ่อเสริฐค่ะแล้วก็ จับ คู่ให้สามตัวชุดสามตัวมีอยู่หกชุดค่ะมีสี่แปดสองศูนย์เจ็ดเจ็ดสองห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเก้าและสามห้าห้าค่ะคุณผู้ชม ค่ะทั้งหมดนี้เป็นแค่แนวทางเด้อค่ะคุณผู้ชมเป็นแนวทางห้าน้อยค่ะห้าน้อยมัดรวมของพ่อเสริฐที่ให้มาทุกมือค่ะคุณผู้ชมแต่ก็เข้าทุกวันเด้อค่ะมือนี้ก็แห้งเข่าดีค่ะคุณผู้ชม เข้าแบบ ทุกนอยเลยค่ะตัวเด่นเด้อค่ะคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชม จับหลุดหลุดตัวเด่น ก็แห้งสีหมานกันเนาะคุณผู้ชมเนาะแห้งสีหมาน ค่ะก็เลยให้คุณผู้ชมเบิ่งก่อนค่ะคุณผู้ชมอันนี้ เป็น ของวันที่สิบเก้าค่ะ วันที่สิบเก้า ของพ่อเสริฐ ที่ให้ฮานอยมัดรวมค่ะคุณผู้ชม เด่นสองรองสามกันเจ็ด รูดที่สองกับเจ็ดค่ะเจ็ดกับมาค่ะคุณผู้ชม มาตั้งแต่ไอเฉพาะกิจเลยค่ะศูนย์เจ็ด อ่าพิเศษให้สองกับเก้ากับเข้าสองกับเก้าค่ะปกติให้เก้ากับเจ็ดกับกับเข้าที่เจ็ดสามค่ะคุณผู้ชมกับเข้าที่เจ็ดคือกันค่ะ อ่าสองกับเก้ากับเข้าที่เก้าแปดเนาะค่ะแล้วก็เข้าที่สองหนึ่งอีกพร้อมค่ะคุณผู้ชมอันนี้เข้าทั้งสองตัวเลยเจ็ดศูนย์กับเข้าทั้งสองตัวค่ะคือกอดคอกันมาเลยค่ะศูนย์เจ็ด แล้วก็ วี ไอ พี สามกับเจ็ดเพิ่นให้มาเนาะค่ะเข้าที่เจ็ดค่ะคุณผู้ชมเจ็ดศูนย์แล้วก็สองเจ็ดค่ะแล้วก็ตัวจับคู่ให้ได้ค่ะ อ่า ผลสามหนึ่งค่ะคุณผู้ชม แล้วก็เจ็ดศูนย์นะคะเข้าเต็มๆค่ะคุณผู้ชมค่ะ อ่าอันนี้ก็เป็นแนวทางของวันที่สิบเก้านะคะส่วนวันที่ยี่สิบก็คุณผู้ชมแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ ตัวเลขแนวทางของพ่อเสริฐค่ะ ฮานอยมัดรวมเด้อค่ะคุณผู้ชม มัดรวม จะได้ดูไม่ไม่เยอะนะคะ จินตนาก็ถือดวงไฟให้ ดวงไฟค่ะคุณผู้ชม เห็นไม่ชัด ค่ะดูเป็นแนวทางเด้อค่ะเบิ่งให้ม่วนให้ซื่นค่ะคุณผู้ชมจินตนาขอให้ทุกท่านที่เข้าชมช่องจินตนา Channel จง ปังๆกันเด้อค่ะปังทุกตัวค่ะคุณผู้ชมขอให้เลขของพ่อเสริฐที่ให้ไปเป็นแนวทาง จง ให้คุณผู้ชมได้เป็นกำไรกันทุกคนนะคะขอให้มีกำไรขอให้มีความสุข ขอให้มีความสุขในการดูขอให้มีความสุขในการเล่นนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับดูรับชมเสร็จแล้วก็ขอให้มีความสุขที่ได้เงินกันเข้ากระเป๋าทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ